สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ สื่อเวียดนามฉงนบอลไทยยุคไร้โค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์ยินดีดาวทองสร้างประวัติศาสตร์ สื่อเวียดนามนะครับตลอดจนแฟนบอลดาวทองพากันสงสัยฟุตบอลไทยหลังยุคโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองทำไมยิ่งตกต่ำขณะที่กุนซือจอมตีลังกาก็แสดงความยินดีที่เวียดนามสร้างประวัติศาสตร์วงการลูกหนังให้กับตัวเอง และสุดช็อกเมื่อลูกสาวติดโควิด สิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตยอดกุนซือทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชของทีมฮองอัญญาไลทีมจ่าฝูงในศึกวีลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ประเทศเวียดนามก็โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ส่วนตัวนะครับว่าตอนนี้ลูกสาวของ พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองติดโควิด สิบเก้า ที่ประเทศอังกฤษ ก็ได้ปลอบใจลูกสาวนะครับและก็ให้กำลังใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนในการให้กำลังใจทีมชาติเวียดนามนะครับโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็โพสต์ภาพของนักเตะทีมชาติเวียดนามพร้อมระบุข้อความด้วยนะครับว่ายินดีที่ได้ไปสู่ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่สามของโซนเอเชียนะครับแล้วก็ มีแต่แฟนๆฟุตบอลชาวเวียดนามเข้ามาขอบคุณที่ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองมาปลุกปั้น นักเตะภายในทีมฮองไอไลน์ให้ไปติดทีมชาติเพื่อเป็นประโยชน์กับทีมชาติเวียดนามและปาร์คฮังซอที่ได้จับใจใช้ฉอยในการเลือกนักเตะลงสนามให้ดีขึ้นนะครับ โดยทางด้านสื่อของเวียดนามนะครับซึ่งเป็น วี เอ็น อี เอส Press นะฮะได้พาดหัวข่าวว่าเห็นเกมของไทยชวนให้คิดถึงสไตล์ของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองโดยในบทความมีใจความและความคิดเห็นไว้ว่า ทีมชาติไทยอุตส่าห์เปลี่ยนโค้ชใหม่แต่กลายเป็นว่าในยุคของอากิระนิชิโนะกลับมีผลงานที่ย่ำแย่กว่ายุคของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเสียอีก โดยในเนื้อข่าวระบุไว้ว่าทีมชาติไทยในยุคของเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นเน้นเกมรุกเป็นหลักแม้จะมีปัญหาทางด้านเกมรับแต่พอเปลี่ยนมาเป็นยุคของอากิระนิชิโนะที่สานงานต่อจากมิโลวานรายวัฒน์กลับไม่ได้มีเกมรับที่ดีขึ้นเลยโดยสิบเกมหลังสุดยิงได้สิบเอ็ดและเสียไปถึงสิบแปดไม่ได้มีเกมรับที่ดีขึ้นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้ในตอนแรก พร้อมเหน็บทิ้งท้ายนะครับให้เจ็บใจอีกว่าในขณะที่เวียดนามเข้ารอบสิบสองทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนทีมชาติไทยจบด้วยตำแหน่งรอบ๊วยอันดับที่สี่ของกลุ่มโดยแปดเกมหลังสุดฟุตบอลโลกห้านัดอุ่นเครื่องสามนัดซึ่งไทยก็ไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียว หลังจากเว็บไซต์ บี เอ็น Express ได้นำเสนอข่าวไปนะครับก็มีแฟนบอลชาวเวียดนามมาคอมเมนต์เป็นจำนวนมากโดยแฟนบอลรายหนึ่งบอกว่าการหาโค้ชที่เหมาะสมกับทีมมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเวียดนามโชคดีที่เจอปาร์คฮังซอและหวังว่าเราจะโชคดีแบบนั้นตลอดไป ขณะที่ชาวเน็ตอีกรายหนึ่งกล่าวว่าซิโก้ตอนที่เป็นโค้ชได้นำความสำเร็จมากมายมาให้กับทัพช้างศึกประเทศไทยโดยเฉพาะ ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกได้ แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมาก็คือการตอบแทนก็คือการโดนสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยไล่ออก และถ้าหากให้ผมเดานะเกียรติศักดิ์จะไม่กลับไปเป็นโค้ชทีมชาติอีกแล้วล่ะ โดยสำหรับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะฮะเคยคุมทีมชาติไทยชุดใหญ่ระหว่างปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบเจ็ด โดยมีเกียรติประวัติการคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพถึง สอง สมัยติดต่อกัน และพาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกโซนเอเชียเป็นครั้งแรกหลังจากยุคของปีเตอร์วิทนะครับ อย่างไรก็ตามนะฮะหลังจากเกียรติศักดิ์เสนาเมืองมีผลงานที่น่าผิดหวังในศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายซึ่งแพ้ซาอุดิอาระเบีย สามศูนย์ และตามมาด้วยการแพ้ญี่ปุ่น สี่ศูนย์ ทำให้มีแรงกดดันจากนายกสมาคม พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงก่อนที่เกียรติศักดิ์จะชิงลาออกเองในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมในปี สองพันสิบแปด ขณะที่ปัจจุบันนะฮะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองย้ายกลับมาคุมทีมฮองอันยาไลในประเทศเวียดนามและทำทีมขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของลีกสูงสุดในปัจจุบัน ส่วนโค้ชซิโก้อดีตซูน่าและกุนซือทีมชาติไทยยังไม่ออกความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับผลงานของทีมชาติไทยที่ต้องผิดหวังกลับบ้านแต่อย่างใดมีเพียงแค่ให้กำลังใจน้องๆนะครับแล้วก็มาเจอกับบอลซุ้มลูกสาวติดโควิด สิบเก้า นะฮะ คอนเฟิร์มโตโน่ลุย เอ ซี แอล ให้ราชบุรี ดาราไทยคนแรก กลายเป็นดาราไทยคนแรกซะแล้วนะครับที่มีชื่อลงเล่นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียอย่าง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกสำหรับโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์หลังจากราชบุรีส่งชื่อเจ้าตัวลงไปด้วยนะครับ สำหรับโตโน่นะฮะจะสวมเสื้อหมายเลข เก้าสิบหก ลงเล่นในศึก เอ ซี แอล ให้กับราชันมังกรและจะเข้าร่วมการเก็บตัวกับทีมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเป็นต้นไปโดยก่อนหน้านี้นักร้องนักแสดงชื่อดังก็ได้เข้าซ้อมกับราชบุรีมาแล้วพักหนึ่งนะครับก็ยินดีด้วยนะฮะได้เข้าร่วมเป็นนักเตะอาชีพนะฮะก็ขอให้ซ้อมหนักๆหน่อยในส่วนร่วมของการแสดงคอนเสิร์ตหรือว่าไปเป็นดารานั้นนะครับเจ้าตัวจะต้องชั่งใจแล้วนะว่าจะเอาดีจากทางด้านไหนนะฮะแน่นอนนะครับการเป็นดาราก็จะต้องได้เงินเยอะมากกว่าการเป็นนักฟุตบอลนะครับเพราะว่าโตโน่นั้นยังจะต้องพิสูจน์ตัวเองให้เห็นนะครับว่าสามารถเล่นในไทยลีกได้ไหมนะฮะก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้แต่ตอนนี้น่าจะพักงานเรื่องของการแสดงแล้วก็เล่นคอนเสิร์ตนะครับถ้าหากไปเล่นคอนเสิร์ตนอนดึกอย่างเงี้ยเดี๋ยวแรงไม่มีเตะนะจ๊ะ นาชูชำระช้างศึกเทียบระบบยุคปีเตอร์วิทคุมทีมชี้เหมาะสมที่สุดแล้ว ชำระช้างศึก อดีตกองหลังทีมชาติไทยนะครับนาชูชูเกียรติหนูสลุง ออกมาวิจารณ์ฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยหลังร่วงคัดบอลโลกชี้ต้องมี สิบเอ็ด คนแรกอยู่ในใจอยู่แล้วไม่ใช่ยังหา สิบเอ็ด คนแรกไม่เจอเพราะนี่คือเกมระดับทีมชาติยกสมัยปีเตอร์วิทคุมทีมชาติไทยเป็น ชุดที่ลงตัวและเหมาะสมที่สุดนะฮะ นาชูนะชูเกียรติหนูสลุงอดีตนักเตะทีมชาติไทยชุดเรียมเทียมซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งตำนานกองหลังทีมชาติไทยที่ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับผลงานของทีมชาติไทยที่เพิ่งร่วงตกรอบคัดบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่จบในอันดับรองบ๊วยของกลุ่ม โดยชูเกียรติเปิดเผยว่าส่วนตัวผมมองว่าโค้ชหาผู้เล่นกองหลังที่แท้จริงไม่ได้สักที ที่จริงแล้วเขาต้องมีนักเตะในดวงใจให้ได้ต้องมี สิบเอ็ด ตัวแรกให้เจอ ผมดูแล้วและติดตามเชียร์ทีมชาติไทยมาตลอด ผมในฐานะแฟนบอลไทยคนหนึ่งที่ดูแล้ว เขาจะหากองหลังในดวงใจไม่ได้เลยเลยเหรอครับ ทั้งที่มีเวลาอยู่กับนักเตะเยอะถึง สี่สิบ คนผมว่าในช่วงฝึกซ้อมมีเกม สี่ถึงห้า เกมเขาก็ควรต้องมีแล้วในใจคิดว่าเขาจะหา สิบเอ็ด ตัวแรกไม่เจอนี่ทีมชาติไทยนะครับทำไมต้องมาลองในทุกๆเกม ชูเกียรติหนูสลุงอดีตกำลังทีมชาติไทยยังเปิดเผยถึงระบบการเล่นที่คิดว่าเหมาะสมกับนักเตะไทยมากๆนะครับว่า ผมอาจจะต้องรื้อถึงระบบการเล่นผมว่าเราเหมาะกับการเล่น สามห้าสอง เพราะคนไทยร่างกายไม่ใหญ่เราต้องช่วยกันสนับสนุนเกมรับยืนคู่กันหรือ รับแค่สี่มันอาจจะดูหลวมไปแต่ถ้าเปรียบเทียบกับระบบการยืนหลังสามและมีวิงแบ็กสองมาช่วยอีกทีผมคิดว่าแบบนี้น่าจะเหมาะกว่านะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะจ๊ะ สมัยที่ปีเตอร์วิทกุมทีมชาติไทยไปไกลถึงรอบสิบทีมสุดท้ายในศึกคัดบอลโลก สองพันสอง เขาเลือกระบบการเล่น สามห้าสอง โอเควันนี้คงเป็นสูตรใครสูตรมันแต่ที่เห็นถึงข้อแตกต่างก็คือปีเตอร์วิท เขามี สิบสี่ สิบห้า คนอยู่ในใจของเขาอยู่แล้ว และเขาก็ไม่เคยเปลี่ยนตัวกลับไปกลับมาแบบนี้นะฮะโอ้โห ก็คือความคิดเห็นของนชูนะฮะชูเกียรติหนูสลุง และแฟนๆเลยครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะจ๊ะ